สิ่งหนึ่งที่เรามีความเชื่อมั่นก็คือศักยภาพของภาพนิ่ง ซึ่งภาพนิ่งเนี่ยมันมีลักษณะที่หยุด ภาพให้เห็นเสี้ยววินาทีที่เราถ่ายภาพเนี่ยก็เหมือน ที่คนถามใช้คำว่าสะกดจิตหมายความว่าหยุดภาพไว้ ในเสี้ยววินาทีเศษ1/100เศษ1/200เศษ1/500เศษ1/2000อันนี้คือการที่ภาพนิ่งสามารถที่จะหยุดทุกอย่างไว้ในเสี้ยววินาทีนั้นดังนั้นการหยุดภาพไว้ในขณะที่วัววิ่งเข้ามาชนกันก็คือการสะกดคนดูให้รู้ว่าวินาทีนั้นมันสำคัญนะ การที่จะได้ภาพแบบนี้มาเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าโอกาสที่จะเกิดภาพอย่างเงี้ยมันต้องมีแน่ๆวัวชน2ตัวเนี่ยเป็นวัวซึ่งเป็นคู่เอก คู่รองๆได้ชนกันมาแล้วแล้วเราก็รู้ว่าจังหวะนี้มันมีแน่ฉะนั้นเราก็จะจ้องไว้นะครับแล้วก็รอจังหวะที่ วัวมาชนกันจังหวะนี้ครับซึ่งจะต้องบอกว่ามันไม่ได้ถ่ายเฟรมเดียวนะครับมันเป็นถ่ายต่อเนื่องมาหลายๆเฟรมซึ่งเฟรมนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดนะฮะซึ่งจะเห็นตาถลนเห็นเส้นเลือดเห็นเลือดซึ่งติดอยู่ที่เขาอย่างชัดเจนนะครับ
ผมว่ากิ้งก่าเนี่ยคนจะเห็นค่อนข้างบ่อยกว่านะครับแล้วน่าจะสื่อสารได้ง่ายกว่า ตัวกิ้งก่าเนี่ยมันจะสื่อสารถึง เรื่องของไอ้ตัว alien species เนาะซึ่งเป็นตัวที่แบบ สัตว์ต่างถิ่นที่นำเข้ามาในประเทศเราพอเราเห็นตัวไอ้ตัวกิ้งก่าตัวนี้เนาะเรานึกถึงว่ามันเหมือนมี relate กับ ตัวสัตว์ประหลาดมันเป็น สิ่งที่ไม่น่าจะมาอยู่ในพื้นที่ของเรานะ เราอาจจะนึกถึง ไอ้ตัวก็อดซิลล่าอารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะแล้วก็ คือที่เราถ่ายให้มัน over scale ก็คือพอเราเอากล้องที่มันติดเลนส์ กึ่ง wide angle นิดนึงเนี่ยเข้าไปใกล้มันแล้วก็ฉากหลังเป็นเมืองนะมันก็จะ wide angle เนี่ยโดยเอฟเฟกต์มันก็ผลักตัวเมืองให้ถอยออกไป นะฮะแล้วขณะเดียวกันนะสเกลข้างหน้ามันก็ใหญ่ๆนะพอออกมาปุ๊บมันจะให้รู้สึกว่ามันเป็นส่วน เหมือนเกินไป เยอะเกินใหญ่เกินกับ สิ่งที่มันปรากฏอยู่ฉากหลัง
ภาพเรื่องชุดม้าทะยานในสกู๊ปเรื่องเป่าแก้วนี่ครับก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ปี 46 ก็ผ่านมาจนปัจจุบันก็ 18 ปี สมัยนั้นก็ยังใช้เป็นฟิล์มสไลด์นะครับ ดังนั้นในความแม่นยำในการถ่ายทอดเนี่ยเราค่อนข้างจะต้องชำนาญเรื่องการวัดแสงเป็นสำคัญอยู่ แต่ว่าเหตุผลของการที่เราเลือกนำเสนอรูปนี้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยในช่วงเวลานั้นน่ะมันเหมือนว่า เป็นการบันทึกช่วงเวลาที่เป็นเรื่องราวของสินค้าโอท็อปซึ่งงานศิลปะตัวนี้ในยุคนั้นน่ะก็กำลังแบบเป็นที่นิยมที่เราเลือกม้าเนี่ยเพราะว่าในปีนักษัตรเนี่ยม้าค่อนข้างที่แบบมีสรีระที่สวยงามมีความแข็งแรงดังนั้นเราก็เลยเลือกที่จะถ่ายทอดรูปม้าเนี่ยออกมาในการนำเสนอครับ ภาพม้าเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือมันจะรู้สึกได้ถึงความอ่อนช้อยของตัวงานศิลปะที่ผู้ถ่ายทอดหรือว่าคนทำเนี่ยเขานำเสนอออกมาซึ่งประกอบกับแสงที่มันเกิดจากไฟที่เป่าออกมาเนี่ยด้วยอุณหภูมิเป็นพันองศาเซลเซียสเนี่ย แล้วก็โดนแท่งแก้วซึ่งเป็นแท่งแก้วธรรมดาทำปฏิกิริยากันแล้วเกิดเป็นสีเขียวเนี่ยเรารู้สึกว่าสีเขียวเนี่ยมันก็ยังให้ความรู้สึกถึงการแบบเริ่มต้นการงอกงามแล้วประกอบกับเมื่อมาผสมกันปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าไอ้ความใสของแก้วแล้วก็ สิ่งที่สะท้อนในตัวม้าออกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างเห็นรูปทรงที่ชัดเจนประกอบกับพื้นหลังที่มันเป็นสีเข้มมันทำให้ตัว subject เนี่ยค่อนข้างเด่น ซึ่งเรามองว่ารวมองค์ประกอบแล้วเนี่ยมันสามารถเล่าเรื่องแล้วก็ภาพมันค่อนข้างเด่นแล้วก็เป็นที่ดึงดูดสายตาครับ